คดีน้องชมพู่ ใครฆ่าน้องชมพู่ หมอพรทิพย์ชี้ หลักฐานในที่เกิดเหตุสำคัญมาก ใครฆ่าน้องชมพู่ยังเป็นปริศนาขณะที่หมอพรทิพย์ชี้ การเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุสำคัญมาก จากคดีการตายอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบ หลังจากหายจากบ้านในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ผ่านไป 4 วัน พบเป็นศพในป่าภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านไปราว 1.7 กิโลเมตร ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยว่าการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก ต้องใช้แพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญ แต่ที่ผ่านมายังเป็นปัญหา ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ อาจเก็บพยานหลักฐานไม่ละเอียดหรือบางครั้งแพทย์เวรไม่ได้ไปเอง ให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปแทน ก็อาจจะชันสูตรเบื้องต้นไม่ครบถ้วน เพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และต้องดูว่าลักษณะการตายเป็นอย่างไร ถูกข่มขืนหรือไม่ อย่างกรณีน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตว่า ต้องดูว่ามีเลือดติดที่ช่องคลอด มีร่องรอยถูกข่มขืนหรือไม่ หมอนิติเวชจะทราบในเบื้องต้นทันที และต้องเก็บ DNA คราบเลือด คราบเหงื่อด้วย ทั้งนี้ ถ้าตรวจเจอเส้นขนใกล้ๆกัน มี DNA เหงื่อเป็นของชมพู่ ควรตรวจที่รากและเส้นผม จะกลายเป็นขนเพชร คนร้ายทันที ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอ เพราะขนเพชรนั้นดูภายนอกก็บอกได้ เพราะจะต่างจากบริเวณอื่น และอีกหนึ่งข้อจำกัดคือบ้านเรานั้นยังขาดเครื่องมือในการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุหรือ Crime Scope คดีน้องชมพู่ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกันเองระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลเป็นผลดีกับตำรวจเหมือนต่างสาดโคลนเข้าหากันคนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคล ประจักษ์พยาน และพยานแวดล้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเองทั้งนี้ตนคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัว และว่าตำรวจสาวใกล้ถึงตัวแล้วจึงอยากให้มีความเป็นมนุษย์ ออกมารับผิดชอบ เพราะ ความจริงก็เป็นความจริงไม่สามารถหนีพ้นได้ เชื่อว่าขณะนี้ตำรวจน่าจะทราบแล้วว่าใครเป็นคนร้าย ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุ หากใครมีหลักฐานอะไรสาวถึงตัวคนร้ายได้ ให้หาทางติดต่อกับตำรวจทันที จนถึงตอนนี้ควรออกมาพูดความจริง ผู้คนจะได้ให้อภัย เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านกกอก และชาวจังหวัดมุกดาหารเสียหาย โดยจิตใจของพวกคุณรู้ดีอยู่แล้วว่า ทำอะไรกันอยู่ ขอเพียงออกมาพูดความจริง ทุกคนจะได้ให้อภัย โทษหนักจะได้เป็นเบา คดีน้องชมพู่ผู้การแต้ม ยันชัด ไม่จับแพะ ชี้ ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยันชัด คดีน้องชมพู่ไม่จับแพะแน่นอน เชื่อวิธีฝีมือเจ้าหน้าที่ ชี้ควรเพิ่มข้อหาลุงพลกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วย กรณีศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภา หรือลุงพลอายุ 45 ปี ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ขวบ ตามหมายจับเลขที่ 53/2564 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายและการกระทำใดๆ แก่ศพที่ทำให้ผลทางคดีนั้นเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่น่าสนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งสุดท้ายถูกฝากขังที่สภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อ 3 มิถุนายน พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้ วิเคราะห์ไม่ยากนัก แต่สิ่งที่จำเป็นคือต้องหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้น มีจำนวน หลายชิ้นมาก เพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเท่านั้น เชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอน เพราะมีหลักฐานที่แน่ชัด มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูง รวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเป็นทีมที่เก่งมาก เคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือ การตรวจ สอบทางนิติเวชที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีล้ำสมัย การตรวจทางนิติเวชวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับ1ใน 10 ของโลก เทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และ อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะยังยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน ที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐาน ซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือ ก็ถูกปัดตก ทำให้การเชื่อมโยงหลักฐานทางคดีมีการคลาดเคลื่อน อีกทั้งการจับแพะเป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้ คดีน้องชมพู่ สารวัตรแรมโบ้ชี้เป้าชมพู่ หายไม่ใช่ 11 พฤษภาคม คนค้น ฉะ ไม่มีทาง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลตั้งสมมติฐานว่าน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตในวันที่ 10 พฤษภาคม 63 แต่เป็นช่วงเย็นก่อนกินข้าวเพราะผลชันสูตรบอกว่าท้องว่างไม่มีอาหารในท้องหลังจากนั้นน้องถูกอุ้มจัดฉากอำพรางศพ เป็นไปได้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้จะนำศพไปซ่อนไว้บนภูเหล็กไฟอาจจะเอาไปซ่อนภายในถ้ำซึ่งมีความเย็น เมื่อวันที่ไปพบศพเด็กวันที่ 14 พฤษภาคมศพจึงไม่เน่า ถ้าเด็กเดินหลงทางขึ้นเขาชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนา ต้องเห็น และเด็กต้องร้องตะโกนแน่นอนส่วนเรื่องที่มีพยานเห็นน้องชมพู่ช่วงเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม ความเห็นส่วนตัวมองว่าพยานอาจจะจำสับสนก็เป็นได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเคยมีพยานที่จำสับสนแบบนี้มาแล้วหลายคดีรวมทั้งน้องสดิ้งก็ยังออกมาบอกว่าวันที่น้องหายไปไม่ได้หลับ รวมทั้งบาดแผลที่เกิดขึ้นบริเวณแผ่นหลังและข้อเท้า ที่แพทย์ชันสูตรพลิกศพบอกว่า อาจจะเป็นรอยกิ่งไม้แต่ตนนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการถูกทำโทษเฆี่ยนตี และอาจจะช็อกตายได้ส่วนแผลที่เป็นรูที่ก้นไม่น่าจะเป็นแผลจากการกดทับแต่เป็นแผลที่คนร้ายทำร้าย โดยเด็กอายุเพียง3 ขวบหากโดนทำร้ายจริงตามที่คาดไว้ก็น่าจะช็อกตายได้ อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าน้องชมพู่วัย3 ขวบไม่มีทางเดินขึ้นเขาไปได้อย่างแน่นอนเพราะเด็กหลงทางอาจจะตะโกนร้องเนื่องจากตนนั้น เดินออกกำลังกายตีนเขาทุกวันเช้า ในทุกเช้าวันละ2 ชั่วโมงยังเหนื่อยจึงคิดว่าน้องชมพู่เดินขึ้นไปบนเขาเองไม่ได้อย่างแน่นอนตัดประเด็นตรงนี้ทิ้งไปได้เลยคดีน้องชมพู่คุณหนุ่มกรรชัยเคยชี้แจงปมของเส้นผมของน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ข่าวใหญ่กรณีของลุงพลนอกจากพูดถึงเรื่องคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องของเส้นผม ในรถของลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกอยู่ในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอนว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ได้ที่ตัดจากหัวน้อง36เส้นนั้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพลคือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีก3เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานอย่างหนักทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการสู้ เตรียมไว้หมดแล้วแต่อีกทางหนึ่งอีกมุมหนึ่งถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนก็คงจะจับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกันถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมาไม่ว่าจะเป็นหลักฐานหรืออะไรมันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้วเราก็ไปดูกันในศาลเขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไรไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้เราบอก มีอะไรมากมายมากกว่านั้น อีกเยอะสิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้